ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ลำดับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับก็ต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่การเรียนออนไลน์นะครับในช่วงที่โควิด -19 นะครับแพร่ระบาดอยู่ ทุกทั่วมุมโลกในขณะนี้นะครับ ครับนั่นก็คือในเรื่องราวที่เราต้องมาพบเจอกันแล้วก็ทำให้เราต้องได้มาเรียนกันในรูปแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกว่าการเรียนการสอนในวิชาการงานอาชีพของเราเนี่ยจะเหลือการเรียนรู้นะครับในหน่วยการเรียนรู้1หน่วยเท่านั้นก็คือหน่วยเรื่องของงานช่างในบ้านครับซึ่งพวกเราก็จะได้ลงมือปฏิบัติกันนี่แหละแต่เพียงแค่ว่าในช่วงการเรียนในช่วงแบบนี้การเรียนออนไลน์แบบนี้นะครับเราคงไม่ได้ทำหรือว่าลงมือปฏิบัติกันหรือว่าไม่ได้ไปซื้อของเพื่อมาปฏิบัติตามคลิปหรือว่าตามที่ ผมได้มอบหมายให้พวกคุณไปทำนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่อยากจะเรียนรู้ก็คือในเรื่องของภาคทฤษฎีนะครับแล้วก็เนื้อหาทำความเข้าใจรวมถึงวิธีการก่อนนะครับ วันนี้ที่เราจะเรียนก็คือ เรื่องความหมายและความสำคัญของงานช่างในบ้าน ซึ่งพวกเราเนี่ยเข้าใจกันอยู่แล้วแหละว่าความสำคัญแล้วก็ รูปแบบงานช่างในบ้านเนี่ยมันอยู่ในทุกอนูอยู่ในทุกช่วงของพวกเราจริงๆดังนั้นนี่ครับถ้าพร้อมแล้วเราก็จะเริ่มเรียนกันเลยครับ สำหรับงานช่างในบ้านเนี่ยครับหมายถึงอะไรก็คือหมายถึงการใช้การเลือกใช้ การดูแลรักษา การซ่อมแซม การดัดแปลง การปรับปรุงนะครับ การแก้ไข การสร้างหรือผลิตชิ้นงานนะครับ เพื่อให้กิจกรรมดำเนินในชีวิตเนี่ย ประจำวันของเราเนี่ยสามารถใช้ได้อย่างมีความสุขแล้วก็พอเพียง คือพูดง่ายๆคือ งานช่างในบ้านเนี่ยคือเกี่ยวทุกอย่างเกี่ยวกับการ ดูแลการรักษาการใช้ด้วย เพราะหลายคนอาจจะมองเพียงแค่ว่าการงานช่างในบ้านเนี่ยเป็นเรื่องของการซ่อมแซมเท่านั้นจริงๆไม่ใช่นะครับมันรวมถึงการต่อเติมการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงด้วยดังนั้นเนี่ยอันนี้คือความหมายโดยรวมนะครับนะก็ เขาเรียกว่าสิ่งที่บ่งบอกถึงการทำงานในบ้านแล้วก็การทำให้วัสดุอุปกรณ์ในบ้านเนี่ยมันสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ สำหรับงานช่างในบ้านเนี่ยครับเราแบ่งจำแนกนะครับด้วยการออกเป็น 6 ส่วนหลักๆ ดังนี้ 1 นะครับก็คือการซ่อมแซมส่วนที่ชำรุดของบ้านไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างนะครับหรือว่าขอบประตูที่มันบวมหรือว่าหน้าต่างที่มันค่อนข้างจะชำรุดเปิดปิดยากอย่างเงี้ยเรียกว่าการซ่อมแซมส่วนที่ชำรุดของบ้าน 2 ก็คือการเปลี่ยนหรือซ่อมแซมก๊อกน้ำระบบน้ำรวมถึงท่อน้ำต่างๆเนี่ยจัดเปลี่ยนเรื่องของการเปลี่ยนแปลงและซ่อมแซมนะครับเรื่องของระบบน้ำในบ้านนะครับ 3 คือการซ่อมแซมเครื่องใช้ ในบ้านครับเช่นพวกโต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์ที่มันเคลื่อนที่ได้ชั้นวางทีวีอะไรแบบนี้นะครับนะ 4 การซ่อมแซมสีนะครับก็คือการทาสีเนี่ยทั้งตัวสีภายในบ้านตัวสีภายนอกบ้านรวมถึงตัวสีที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนมีความเลอะสกปรกเนี่ยก็คือจัดเป็นงานช่างเหมือนกันนะครับ 5 การติดตั้ง ประกอบของใช้นะครับเช่นชั้นวางของกล่องใส่ของชั้นวางทีวีอะไรพวกนี้ครับรวมถึงการประกอบอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะเป็นงานช่างหมดเลย แล้วก็ 6 สุดท้ายก็คือการซ่อมแซมไฟฟ้าในบ้านครับการเดินสายไฟการเช็คระบบไฟหรือว่าการเปลี่ยนหลอดไฟฟ้าในบ้านประมาณนี้ครับ ครับและสำหรับในวันนี้นะครับสิ่งที่เราต้องมาเรียนรู้กันก็คือ วิธีการเปลี่ยนหลอดไฟ LED นะครับซึ่ง เราจะมีคลิปให้ดูต่อจากนี้นะครับซึ่งการเปลี่ยนหลอดไฟ LED ที่สำคัญไหมสำคัญครับเพราะเดี๋ยวนี้การใช้หลอดไฟ LED เนี่ยช่วยในเรื่องของความประหยัดไฟนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีดังนี้ครับ 1. หลอดไฟแบบ LED อันนี้เป็นแบบ T8 นะครับก็คือเป็น หลอดยาวเหมือนฟลูออเรสเซนต์เลยนะครับแต่ว่าเป็นหลอด LED นะ 2. คีมปากแบนนะช่วยในการบิดในการปอกสายไฟนะครับ 3. ไขควงปากแบนครับก็จริงๆแล้วนะควรจะใช้ไขควงที่เป็นไขควงเช็คไฟได้ด้วยเพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับ 4. บันไดช่างทรง A ก็คือบันไดที่มันเป็นโลหะนะครับที่มันพับได้นะครับทรง A ก็คือมันกางออกมาแล้วมันลักษณะคล้ายกับตัว A เป็นแบบนั้นนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเราสามารถรับชมคลิปต่อไปได้เลยครับ
สวัสดีครับ ก็มาพบกับทำแบบบอยนะครับ กันเป็นประจำนะครับ ทุกสัปดาห์นะครับ หรือ 2 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วผมจะอัปโหลดคลิปนะครับ ลงใน ช่อง YouTube นะครับ ก็ประมาณ ช่วงวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ ถ้าเป็น 2 ครั้งต่อสัปดาห์ก็คั่นกลางด้วยวันพุธบ้างวันพฤหัสบ้าง นะครับ คลิปนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากคลิปก่อนก่อนนะครับ ที่ผมเคยได้ทำ แผนผังวิธีการต่อหลอดไฟ LED นะครับ ไว้อยู่ 2 ตอนด้วยกันนะครับ แต่ว่ามันก็เป็น แผนผังแบบแผนนะครับ ไม่ได้มีการต่อจริงนะครับ และพอดีมีพี่ๆนะครับที่ได้ ดูคลิปแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าอยากจะ ดูการต่อจริงๆบ้างนะครับ อุปกรณ์ในบ้านของผมโดยส่วนใหญ่นะครับ ก็ เป็นอุปกรณ์ใหม่หมดนะครับ เพราะว่าบ้านทำใหม่นะครับ อุปกรณ์ หลอดไฟเก่าๆก็ ไม่มีเลยนะครับ พอดี ไปค้นของนะครับ ก็ได้อุปกรณ์ หลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ พอดีเป็นของเก่าของบ้านภรรยานะครับ ก็ เลยได้ของนำมาสาธิตให้ดูในคลิปนี้ นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ ต้องการศึกษาแบบแผนของการต่อหลอดไฟ LED นะครับ ทั้งตอนที่ 1 และตอนที่ 2 นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางด้านล่างของคลิปนะครับ สามารถกดเข้าไปดูเพื่อทำการศึกษาการต่อหลอดไฟ LED แบบต่างๆได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการต่อแบบ ต่อหัวท้ายนะครับ จะไม่มีการต่อแบบของยี่ห้อฟิลิปนะครับ เป็นการต่อหลอด LED ที่ ขายกันแพร่หลายนะครับ หลายยี่ห้อนะครับ ที่มีการต่อแบบหัวท้ายนะครับ ได้อุปกรณ์มาครับ นี่เป็นหลอดสั้นนะครับ เป็น ใช้หลอด T8 นะครับ ขนาด 9 วัตต์นะครับ ถ้าเป็นหลอดยาวก็เหมือนกันนะครับ หลอดยาวก็ 18 วัตต์นะครับ เราได้ขั้วหลอดมานะครับ เราตัวนี้เป็น หลอดฟลูออเรสเซนต์อย่างเดิมนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช้ฟลูออเรสเซนต์นะครับ จะไปใช้เปลี่ยนเป็นหลอด LED นะครับ เราเปิดอุปกรณ์มาเลยครับ ตรงนี้ความจริงมันมีน็อตนะครับ มันมีน็อตแต่ว่า เนื่องด้วยเป็นของเก่านะครับ หามาน็อตมันก็หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับใน กล่องหลอดฟลูออเรสเซนต์เนี่ยมันก็จะมีบัลลาสต์นะครับ แล้วก็มี starter นะครับ อุปกรณ์มันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ แล้วก็มีขั้วต่อสายที่จะไปต่อกับ ขั้วของปลั๊กไฟ นะครับ หรือสวิตช์เปิดปิด นะครับ ทีนี้เราจะ มาใช้หลอด LED เราจะต้องเปลี่ยนยังไงนะครับ มีวิธีการเปลี่ยนง่าย ๆเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อันดับที่ 1 คือ เราถอด starter ออกนะครับ ถอด starter ออกนะครับ เราไม่ใช้ starter นะครับ ต่อไปนะครับ ตรงบัลลาสต์มันจะมีขั้ว terminal นะครับ หรือเรียกอย่างว่าลูกเต๋าก็ได้นะครับ ที่ใช้ต่อสายนะครับ ให้เราเอาไขควงนะครับ วัดไฟหรือไขควงธรรมดาก็ได้นะครับ ถอดออกมานะครับ การเปลี่ยนหลอดไฟเนี่ยนะครับ ทุกท่านจะต้องให้ความระมัดระวังคือ เราจะต้องสับ คัตเอาต์นะครับ หรือเบรกเกอร์นะครับ ภายในบ้านเราตัดไฟออกจากวงจรเสียก่อน นะครับ ทุกๆครั้งที่มีการต่อหลอดไฟ การเปลี่ยนหลอดไฟ การเปลี่ยนอุปกรณ์ ไฟฟ้าภายในบ้านเรานะครับ เราต้องตัดวงจร ภายในบ้านของเราให้เป็นอิสระนะครับ ไม่มี กระแสไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องซะก่อนนะครับ จึงจะปลอดภัยนะครับ แล้วก็ควรจะมีอุปกรณ์ ไฟฟ้านะครับ พวก test lamp นะครับ หรือไขควงวัดไฟเนี่ยสักหนึ่งตัวนะครับ เพื่อทำการทดสอบว่า เมื่อต่อเข้าระบบแล้วเนี่ยมันมีไฟ เข้ามาหล่อเลี้ยง หรือมีไฟลัดวงจรอะไรหรือไม่นะครับ เราได้ถอดสายออกมาแล้วนะครับ ถอดสายออกมาแล้ว ง่าย ๆเลยครับ เราก็เอาสายสองสายเนี่ย มาจ้ำกันเลยนะครับ มาจ้ำกันเลย ทำอย่างนี้นะครับ เราจะไม่เดิน ระบบไฟเข้าไปหล่อเลี้ยงที่บัลลาสต์นะครับ เราจ้ำมาเลยโดยใช้นะครับ terminal นะครับ หรือลูกเต๋านะครับ หรือขั้วต่อสายไฟนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเรียกนะครับ เรียก terminal ก็ได้ หรือถ้าเราไปซื้อตามร้านก็ลูกเต๋านะครับ แต่ว่าเราจะใช้แค่ อันเดียวพอนะครับ ใช้แค่อันเดียวตัวเดียวนะครับ ผมตัดมาแล้วนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ตัวเดียวนะครับ เราก็จ้ำสายเข้าไปเลยนะครับจ้ำสาย ต่อสายนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มี terminal ตัวนี้นะครับ เราควั่นสายไฟแล้วนะครับ เราก็พันเลยนะครับ เราก็พันสายแล้วเอาสกอตเทปพันสายไฟเนี่ยพันให้เรียบร้อยนะครับ ให้แน่นหนานะครับ การพันสายตรงนี้นะครับ ต้องแน่นนะครับ ใช้ คีมเนี่ยบิดเกลียวให้แน่นหนาเลยนะครับ อย่าให้หลวมนะครับ เพราะว่ามันจะ spark นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เก็บสายเข้าไปข้างในตัวกล่องเลยนะครับ ระบบก็มีอยู่แค่นี้นะครับ 1 ถอดสตาร์เตอร์นะครับ 2 ถอดขั้วของบัลลาดแล้วนำมาเชื่อมกันนะครับ ก็มีอยู่ประมาณแค่นี้นะครับ ตัวอื่นไม่ต้องไปยุ่งเลยนะครับลำดับต่อไปนะครับ เราก็เอาหลอดไฟนะครับ มาใส่ที่ขั้วสองขั้วนะครับ การใส่ขั้วหลอดไฟนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าหลอดเนี่ยมันจะมีตัวเป็นขีดๆนะครับ เป็นเหมือนรอยด่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งมีอยู่แค่จุดเดียวเท่านั้นนะครับ จุดนี้นะครับจะอยู่ตรงข้ามกับตัวยี่ห้อของมันนะครับ คือยี่ห้อมันอยู่ตรงนี้นะครับ ยี่ห้ออยู่ด้านนี้นะครับ แต่ว่าตัวด่างๆเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกันนะครับ เวลาเราใส่เนี่ยให้เอาตัวยี่ห้อเนี่ยขึ้นนะครับ ขึ้นด้านบนหรือถ้าติดบนเพดานก็เอาลงล่างอย่างนี้นะครับ เวลาเราใส่เราก็ต้องใส่อย่างนี้นะครับ เอายี่ห้อเนี่ยเอาไว้ด้านบนอย่างนี้นะครับ ให้ตัวลายด่างๆยาวๆเนี่ยมันอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ทดสอบมันดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเอาตัวฝาตัวนี้ไปปิดนะครับ ทดสอบดูว่าเมื่อเสียบไฟแล้วเนี่ยมันติดไหมนะครับเอาหลอดไฟมานะครับ ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างติดแล้วนะครับ ลองปิดดูนะครับเทสอีกทีนึงนะครับ เหตุผลที่เราไม่ใช้บัลลาดเพราะว่าตัวบัลลาดเนี่ยมันจะมีการกินกระแสไฟด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีตัวขดลวดอยู่ในตัวบัลลาดตัวนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนง่ายๆนะครับ บ้านใครครับที่มีหลอดฟลูออเรสเซนต์แบบเก่านะครับ ก็เพียงแค่เราไปซื้อนะครับหลอด LED นะครับที่มีขายตามร้านไฟฟ้ามีขายนะครับ สามารถไปซื้อมาได้ราคาเดี๋ยวนี้นะครับ ราคาไม่แพงแล้วนะครับ แล้วก็หลอด LED นี้นะครับ มีข้อดีคือว่ามันเป็นหลอดที่สามารถประหยัดไฟฟ้าได้เป็นอย่างดีนะครับ เมื่อเทียบกับหลอดฟลูออเรสเซนต์อย่างเก่านะครับ หรือหลอดไฟแบบอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ อุปกรณ์ให้มันเรียบร้อยซะก่อนนะครับ ข้อสังเกตนะครับของหลอด LED เนี่ยซึ่งมันจะมีอยู่การต่อ มีขั้วที่จะต้องต่ออยู่2อย่างนะครับคือต่อ ขั้ว2ด้านนะครับ กับ ต่อเข้าทางขั้วด้านเดียว นะครับซึ่ง ขั้วที่ต่อเข้าด้านเดียวเนี่ยมียี่ห้อฟิลิปนะครับซึ่ง ให้เราสังเกตเป็นทริคง่ายๆเทคนิคง่ายๆคือว่าถ้าเราไปซื้อหลอด LED แล้วนะครับเขาแถมตัว starter นะครับ เป็น starter ของเขาเองนะครับซึ่ง ถอด starter นะครับที่ใช้กับฟลูออเรสเซนต์ออกมานะครับแล้วก็เอา starter เนี่ยใส่เข้าไปแค่นั้นนะครับไม่ต้องถอด สายจากบัลลาดออกมาจ้ำเข้ากันนะครับ ส่วนใหญ่ก็ยี่ห้อฟิลิปนะครับเขาจะแถมมาให้อย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องไปแก้ไขที่ตัวบัลลาดนะครับเพียงแค่เอา starter อันเก่าออกแล้วก็เอา starter ที่เขาแถมมาให้นะครับ สวมเข้าไปแล้วก็เปิดสวิตช์ไฟใช้งานได้เลยนะครับส่วนถ้าไปซื้อแล้วนะครับเขาไม่มี starter มาให้นะครับ ก็แปลว่าหลอดนั้นเนี่ย นะครับเราต้องมาทำการ ถอด starter ออกแล้ว ถอดบัลลาดแล้วเอาสายบัลลาดมาจ้ำกัน นะครับหรือถ้าใครไม่อยากถอด ตัวบัลลาดก็ได้นะครับ แต่จำเป็นจะต้องถอด starter นะครับเพราะว่าถ้าไม่ถอด starter แล้วเนี่ยครับ เส้น line และ neutral มันจะช็อตกันนะครับต้องจำไว้ให้ดีนะครับต้องถอด starter ออกสำหรับ ท่านที่ไปซื้อแล้วเขาไม่มีบัลลาดให้มานะครับส่วน ยี่ห้อที่เขามีบัลลาดให้มานะครับก็เพียงแค่ถอด starter เก่าออกแล้วใส่ starter ตัวใหม่ของเขาเข้าไปก็สามารถใช้การได้เลย นะครับสำหรับ รายละเอียดปลีกย่อยนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถเข้าไปดูในคลิปเก่าๆของการต่อหลอดไฟ LED แบบที่1และแบบที่2นะครับจะมีการต่อหลายๆอย่างนะครับ ก็เข้าไปชมเพื่อศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้ก็นำมาสาธิตให้ชมกับหลอด LED แบบต่อหัวต่อท้าย นะครับเป็นหลอดสั้นนะครับ9โวลต์นะครับเป็นหลอด T8 นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ มีข้อสงสัยประการใดนะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับที่ข้อแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณเพื่อนทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมนะครับเข้ามาติดตามนะครับเพื่อนๆใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็เชิญกดติดตาม นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ รับทราบนะครับ คลิป ใหม่ได้ทันท่วงที นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลา ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับและเราจะสรุป หลักการของการเปลี่ยนหลอดไฟ LED ได้ดังนี้ครับ 1. ปิดสวิตช์ไฟก่อนการทำงานหรือว่าก่อนการติดตั้งในทุกครั้งครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองครับ 2. ก็คือตรวจสอบสภาพหลอดไฟ LED ครับให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะ ถ้าเกิดมันชำรุดแตกหรืออะไรเงี้ยไม่ควรนำมาเปลี่ยนนะครับ 3 ก็คือเปิดรางครอบฮะหลังจากนั้นถอดเนี่ยฮะ starter ออกนะครับ starter เนี่ยก็คือเมื่อเราถอดออกเนี่ยมันจะ เป็นช่องนะครับ 4. ปลดสายไฟออกจากบัลลาสต์ฮะแล้วถอดออกฮะ 5 คือต่อสายไฟเนี่ยด้าน L ครับเข้ากับสายไฟด้านหนึ่งนะครับมันจะอยู่อีกด้านมุมหนึ่งนะครับ 6 นะครับก็คือตรวจสอบดูว่าการต่อสายไฟของเราเนี่ยถูกต้องไหมแล้วก็ปิดฝาครอบรางนะครับแล้วก็เปิดทดสอบการใช้งานนี่คือหลักการคร่าวๆนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนหลอดไฟแบบ LED ซึ่งสังเกตได้ว่าเรื่องของการเปลี่ยนหลอดไฟนั้น เราสามารถทำได้ง่ายฮะแต่ต้องยึดหลักเรื่องของความปลอดภัยนะครับเรื่องของการ safety นะครับเรื่องของการเขาเรียกว่า ใช้อุปกรณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพื่อที่เราสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ ในบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตได้ด้วยความปลอดภัยนะครับเพราะเรื่องของไฟฟ้านั้นเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าอันตรายหากเราใช้ไม่ถูกต้องก็อาจจะให้ผลกระทบตรงนี้นะครับส่ง ผลต่อ เราโดยตรงนะครับแล้วก็ทำให้เรานั้นเกิดอาการเขาเรียกว่า อุบัติเหตุจากสิ่งเหล่านี้ได้นะครับและในส่วนนี้ครับที่เหลือก็ต้องขอขอบคุณนะครับ แหล่งที่มาแล้วก็ข้อมูลอ้างอิงนะครับที่ สนับสนุนนะครับในเรื่องของเนื้อหานะครับก็เป็น เพจคลิปต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของข้อมูลนะครับจากตำราการเรียนรู้นะครับซึ่งตรงนี้เราก็ใช้เพื่อการเรียนรู้นะครับแล้วก็ใช้เพื่อในส่วนของ การเรียนการสอนวิชาการอาชีพเท่านั้นครับ